งสร้อยบ้าง แบ่งสร้อยบ้าง เออ อธิษฐานให้ดี แบ่งสร้อยบ้าง
พี่ชิดไปเลย
แบ่งสร้อยกัน อธิษฐานให้ดีนะ ของศักดิ์สิทธิ์มาให้อธิษฐานมา อยากได้อะไรขอเลย เข้าก่อนนะ พี่ผู้หญิงไปไหนมา
ปวดหลังปวดไหล่
เดินเลย เดินเลย เป็นไง โล่งยัง
โล่งค่ะ
เอา 0 ถึง 100 ร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80
นู่น ขอพรดิ จะได้เป็นร้อยๆ เลยไง ดีไหม เอา ใส่มาพี่ ใส่มา เดินเลย เดินเลย เนี่ย พุทธคุณของผมเนี่ย ที่ใส่มามันจะเข้าตัวพี่ไป พี่ก็จะมีพลังแล้ว เป็นไง
80 60 70 80.